สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเกษตรริมรั้วบ้าน Garden Corner by หนึ่งนะคะ วันนี้เราก็พาไปทำความรู้จักกับดอกกุหลาบสีเหลืองนะคะ ของค่ายเดวิดออสตินที่น่าสนใจกันนะคะ ค่ะ สำหรับช่องทางติดต่อของเราก็จะมีแฟนเพจเกษตรริมรั้วบ้านนะคะ แล้วก็ YouTube ที่เพื่อนๆชมอยู่นะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนถึง สามพันห้าร้อยห้าสิบห้า คนแล้วนะ นะคะ เราก็จะมาพูดถึงกุหลาบสีเหลืองของค่ายเดวิดออสตินที่น่าสนใจกันนะคะ ว่ามีสายพันธุ์อะไรบ้างนะคะ ส่วนใหญ่แล้วกุหลาบของค่ายเดวิดออสตินนะคะ ก็จะมีความ แข็งแรงเมื่ออยู่ในประเทศไทยนะคะ เพราะว่าเขาปรับตัวได้ดี แล้วก็เข้ากับประเทศของเราได้ดีหลายสายพันธุ์เลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ได้รับความนิยมจากสาวกกุหลาบเป็นอย่างมากนะคะ วันนี้ก็เลยเอากุหลาบสีแรกมาฝากก่อนละกันสีเหลืองนะคะ ค่ะ สีพันธุ์แรกนะคะก็คือพิลกริมนะคะ เป็นกุหลาบอังกฤษนะคะ จัดเป็นกุหลาบพุ่มนะคะ ดอกสีเหลือง นะคะ เขาออกดอกเป็นช่อนะคะ พันธุ์ต่อไปนะคะ แคลออสตินนะคะ แคลออสตินนี้นะคะ เป็น กุหลาบที่ตั้งชื่อตามลูกสาวของ เดวิดออสตินนะคะ นี่ค่ะ ลูกสาวของเดวิดออสตินนะคะ ลักษณะดอกนะคะ ก็ดอกจะไม่ใหญ่มากค่ะ ออกดอกเป็นพวงนะคะ แล้วก็สีขาวครีมนะคะ ออกเหลืองๆนะคะ ต่อไปนะคะ เป็น Golden Celebration นะคะ ก็เป็นสายพันธุ์ที่ยอดนิยมอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ กลิ่นหอมด้วยนะคะ สีเหลือง ออกเข้มๆนะคะ เหมือนทองเลยนะคะ สายพันธุ์ต่อไปนะคะ Burlton Old Hall นะคะ อันนี้ก็เป็นแนวกุหลาบ ที่ สวยงามอีกอันหนึ่งนะคะ ออกทรงถ้วยนะคะ สี เหลืองอ่อนๆ ไม่ถึงกับเข้มมากนะคะ ตรงกลางมีเกสรสีเหลืองนะคะ กลิ่นหอมเหมือนกันนะคะ พุ่มก็สูงนะคะ นะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะ สวยไหมคะ ชอบไหม อืม เขาก็คล้ายๆกับแพทออสตินเนาะ แต่แพทออสตินนี้เขาจะออกเป็นสีส้มนะคะ ลักษณะดอก ต่อไปนะคะ เป็นคอคัสโรสนะคะ เป็นกุหลาบ พันธุ์ ไม้พุ่มนะคะ สีผสมแอปริคอตนะคะ พันธุ์สำเร็จเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง นะคะ แล้วก็ได้เปิดตัวในปี สองพัน ค่ะ โดยตั้งชื่อตามองค์กรการกุศลในสหราชอาณาจักรนะคะ ต่อไปนะคะ The Poet White นะคะ อันนี้ก็เป็นกุหลาบสีเหลืองสีเข้มนะคะ สีหนึ่งทรงถ้วยนะคะ กลิ่นหอมแรงมากนะคะ จะเป็นกุหลาบพุ่มขนาดกลางนะคะ ต่อไปนะคะ จูเลียตนะคะ เป็นสายพันธุ์ที่มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ ไม่แรง แต่ถ้าต่างประเทศนี่จะออกสีส้มแอปริคอตหรือสีชมพูนะคะ แต่ว่าประเทศไทยจะออกเป็นสีเหลืองนะคะ แบบนี้นะคะเขาเพี้ยนนะคะสำหรับพันธุ์ต่อไปก็คือ Princess Crown Margareta นะคะ หรือเรียกสั้นๆว่า ซี พี เอ็ม นะคะ เป็นกุหลาบเลื้อยนะคะ กลิ่นหอมแรง กลิ่นหอมผลไม้นะคะ นี่ค่ะ ทรงถ้วยกลมดิกเลยนะคะ สวยงามมาก เป็นแบบผู้ดีจริงๆนะคะ เลื้อยเลื้อยสูงจนแบบสามารถที่เราจะเอามาทำเป็นซุ้มแบบเหมือนซุ้มโค้งอะไรเงี้ยก็ได้นะคะ ก็ลองไปหากันได้นะคะ ที่ร้านรักมิตรมีนะคะ มีป้ายแท้ให้ด้วยนะคะ นี้ก็ไปก่อนนะคะ ไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ